สวัสดีครับ จากบ้านสิงขรครับ ประเทศพม่า นี่ก็ช่วงเช้า วันนี้เป็นวันประเพณีตายายครับ เดี๋ยวผมวันนี้ก็จะไปวัด นี่ก็ตื่นตอนเช้า ให้ชมบรรยากาศตอนเช้าครับ เดี๋ยวผมก็ต้องข้ามนาทุ่งนาไปที่บ้าน ปีนี้นาไม่ได้ทำครับ เพราะว่ากลัวน้ำท่วมช่วงปีนี้ ก็เลยนาก็เลยไม่ได้ทำ แต่กลับกลายเป็นว่าน้ำไม่ท่วมแถมยังแห้งแล้งอีก นี่ทุ่งนาครับ หนองยาง เมื่อก่อนในนานี่ก็จะมีปลาครับ ปลาช่อน ปลาดุก เราจะตกเบ็ด แต่เดี๋ยวนี้ ปีนี้ถือว่าขาดครับ ปลา ปลาไม่ได้ขึ้นกอ ปีนี้ปลาไม่ได้ขึ้นกอครับ เกิดจากการแห้งแล้ง เพราะว่า ครับ นี่เราก็จะเดินไปที่บ้าน วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปวัดกันครับ ไปประเพณีตายาย ที่ทำกันมานานแล้ว วันนี้ก็ผมจะถ่าย ให้ดูให้ชมกันครับ ยังไงก็ติดตามกันครับ
เก็บดอกไม้ได้อะ
กินได้ไหมครับ
นี่ ฉายสีไหนล่ะ
ฮะ
เวลาเก็บนะ
เออเอาเรื่องเรื่องละ
ฉายสีเรื่อง
แล้วดำดำแล้วดำดำไม่ได้พอแล้วก็บ้าน
ครับ
เรื่องเด็กเก็บเล่นหมดเราผม ไม่ได้บ้าน
อืม เยอะแยะเลย
นอนเนี้ย
ครับ
โอเคบอย ดูไว้นะดูบ้าอยู่นั้นนะ อยู่นั้นอยู่นั้น เอออยู่นั้นอยู่นั้นเว้ย นี่มังไม่มัง
ตัวแป้งตัวแป้ง บางก็ไม่เท่าด้วยหรือว่าเลย
อู้วัดย้ายคลองเคลงคลองเคลง
บางก็ไม่เท่าก็ไม่
<laughs>
ว่าเลย
นี่นี่นี่ก็โคแค่นี่ นี่ก็โคแค่นี่
นี่เวลาไปวัดต้องเอาไปใส่ไปด้วยจ้ะ
เออต้องใช้ด้วยปล่อยก่อทูบเทียนดอกไม้
อืม ครับ
เอาไปครบ
อืมนี่เขาเรียกดอกไม้อะไรจ้ะ
นี่เขาเรียนนี่ดอกไม้นี่มาจากเมืองไทยนะบ้า
เฮ้อ
เนี่ยมาจากเมืองไทยพันบ้านเราก็
บ้านเราอะไรทำไม่แล้วก็
นี่พันบ้านเราในพันย้ายนี่เนี่ยนั่นพันย้ายนั่นแต่เขาก็ห้อมนะน้องว่าแต่นี่ไม่มีเล่นไหมนะ
อืม
เออ
มันเหมือนกุหลาบเหรอ
เราแค่มากูไปเมืองไทยก็เอามาลองย่างก็ควันตายก็เลยยังไงเรานี่
ดอกไม้เรื่องนี้มาจากเมืองไทย
เออได้แล้วเออ
แค่บ้านเราจะไม่มีฝัน
ล่วงนี้เอามา
อืมอืม
เยอะนะดอก ที่เรื่องอะไรที่กูอยู่นั้น หมดแล้ว วันกันตายห้องมันเลย
เอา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 
ขึ้นล้าง
นั่นแหละ
ใน
อยู่ตรงนู้นแน่เลยนะ
โน
เฮ้ยเมื่อวาน เมื่อวานท้ายไปแล้วตรงนั้นน่ะ เฮ้ย กับนี่ พิธี เขาเรียกว่าตั้งตายายนะ ครับ แบบนี้ ก็มี อามะมีบุหรี่
ให้ดีต้องให้มา
ครับครับ
เรียกมามาแล้ว
นี่เริ่ม กับนี่ก็ เริ่มแล้ว คนก็เริ่มมาครับ ครับนี่ไปดูอาจารย์สุวรรณ
แต่ลูกนี้ต้องมัดที่กาต้องทำบุญก่อน พุทโธพุทเตียนให้ก็อ้อนบาง ร้านก็ไม่มา
เออใช่
ถูกเล่มเดียว
ก็คือ
มาติคาเลยเราก็บางสักอุ่นให้กับดูนี้
อ๋อ
ได้บุญแบบเตี้ยงนึงอุทิศกุศลผลบุญในครั้งนี้ไปด้วย ช่วยโอกาสถือว่าถือโอกาสวันพระเดือน10นี้เราก็ต้องทำหมดที่ยังอยู่หรือว่าดุมีต้องมีโอกาส
ครับ
มีโอกาส แล้วก็เอาลูกหลานก็มาเอาดอกไม้มาใส่บ้างอะไรบ้าง
ส่วนมาเวลาตั้ง ตายายนู้นก็มีอะไรอ่ะมีบุหรี่มี
ก็มีบุรีแล้วยาปลาปิ้งที่บางคนก็ถือความเชื่อว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราชอบขนมจีนหรือว่าชอบทุบยาหรือว่าชอบกินกระท่อมเราก็
อ๋อ
พาไปใส่ไปอะไรไป
เอาตามความชอบ
อุทิศถึงไปฮะมันไม่ความเชื่อตรงนั้น
เอาตามความชอบวะน่ะ
บรรพบุรุษเราคนไทยสิ่งคนเราที่ยึดถือกันมาที่เป็นอดีตชาตินานมา300 กว่าปีที่ว่าระลึกได้ที่ว่าได้ที่จำได้ที่คนขวาพบประมาณ300 กว่าปีและ350 ปีอาจจะได้ที่คนไทยเรามาอยู่ในนี้สิ่งคนนี้
ใช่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 
นั่นพนันทีนี้วัฒนธรรมประเพณีตัวนี้ก็สืบทอดกันมาเรื่อยก็ไม่ได้ถึงพูดให้อย่างปัจจุบันนี้ มาทาวันนี้แหละที่ยุคนี้เวลาวินาทีนี้แหละเราก็ต้องทำเลยเมื่อก่อนก็เราไม่มีกระดูกเมื่อเราเดือดร้อนกันหมู่บ้านมันยุ่งยากกฎหมายกฎนั่นก็ตอนนี้ก็เรามีกระดูกมาตั้งได้มีเมนมีอะไรก็ฉันปู่ย่าตายายเราก็
อืม
ถือโอกาสหรือว่าได้บางสกุลหรือว่ามาติกาไปเตี้ยงนั่นก็เราก็ได้บางสกุลกระดูกนี้ติดไปด้วยได้อุศลผลบุญถือว่าโอกาสมันดีแล้วอะนั่นมาประมาณทีนี้เราก็ต้องทำ
ครับครับอ๋อ ระลึกถึงปู่ย่าตาทวดของเรา
ปู่ย่าตาทวดของเราไอ้ที่ไม่มีก็เอาชื่อมาทะละชื่อทำมาประมาณนั้นแหละ
อืม
ถ้ามีก็ที่ตั้งไว้ปนี้แล้วก็เราก็ครึ่งเลยครึ่งทำเลย
ครึ่ง ครึ่งเลย
ครึ่งใต้ชิ้นหรือว่าใต้โยงผูซ่านี้เดี๋ยวก็พระบางสกุลกันในนู้นไปรวมกันอยู่อุดมู
อ๋อ อ๋อครับ
เอาไอ้นู้น เรื่องญาติเข้ามามั้งก็เขาก็มาทำเราทำตัวต้นแบบไปหาเขามั้ง ทำไมเขาไม่เคยมา เดี๋ยวก็ไปแล่เลยเดี๋ยวดูด้วยต้องให้ใช้ดอกไม้ที่นู้นมั้งที่เอามาแล้วก็นี่ก็ไปประดับดอกไม้ที่เอามาใส่จานนั่นแหละได้ไปใส่เจกันนู้นไม่เป็นเขาเรียกว่าคุยว่าเจกันนั่นนะตามแบบโต๊ะนะใส่ตรงนั้นครับไม่ใช่ว่าใส่แต่นู้น
ครับ อืม อ๋อครับ
บานใหญ่อันนี้บานใหญ่โทษนะขอโทษครับเอาดอกไม้สักการ
อืม
อย่าเสียไปให้หน้าบานใหญ่นี่บานใหญ่นี่เรียกว่าบานใหญ่เนี่ย
อ๋อ
เอาอัน
การคนละการโชคการใส่ตรงนู้น
เออ บักตรงนั้น
พอมันมองดูดีแล้วนะเราต้องมีบ้านใหญ่มีที่อยู่มีวัดใหญ่มีห้อสวดมนต์มีห้อชั้นของเขาให้ประมาณนั้นนะ
เรามาเรียกให้บนวัด
ได้เรามองดูดีอะว่าบ้านใหญ่เราตรงนี้โอ้ที่ผักตรงนี้ดูว่าที่ตั้งปู่ย่าตายายที่เราจะได้กินข้าวหรืออาหารนะฮะ
ใช่
เราก็ต้องมี วิธีที่ต้องมีป่วยมีแจกันดอกไม้มาตั้งให้มองดูเป็นพิธีที่ต้องฮิตนะฮะ
ครับครับ
เดี๋ยวเสร็จนู่นแหละช่วยแผลแผล
เออเสร็จแล้วสวยแน่นอน
ยังไม่มากันเท่าไรที่แต่คนนี้
เราจัดเตรียมมาจัดเตรียม
ก็ส่วนมากก็จะมีทุกอย่างครับ
ประเพณีโบราณประมาณ350 ปีที่เราทำกันมาก็ยังไม่ได้ทอดทิ้งอย่างถาวปัจจุบันและประชาชนคนละเมืองเราก็มันน้อยลงก็มันมีไปตามเรื่องและลังหน่อยๆมก้อนสองเท้านี้ลังก็ว่า
โอ้น่ะมังกรสูง
นี่มันน้อยโยย้ายไปประเทศไทยกันหมดยังอยู่ประมาณ100หลังคาครัวเรือนก็ทำได้ก็พอแค่นี้แหละ
เราเก็บไอ้นั้นไม่มาแก้ที่ไหนปวดอ่ะ แกฮะ
เราซื้อกันมา
เยอะเลยไป
หมดสมัยโบราณนู้นเรามีเป็นบทละครเรามีแต่งตัวเป็นบทเป็นเรื่องขึ้นมา
โอ้เป็นแบบนั้นเลยเหรอ
เป็นแบบนั้นเราต้องจ้างเขาทำทีนี้เขาทำเป็นรูปเปรตมามียมทูตมาคุมเปรต้ตัวนั้นมาด้วยเวลาโอ้มาทางนั้นและหน้าตามน
โอ
นี่อ่ะนี่
โมงมาแคลขนมจีนมาได้ของกินมาแล้วก็เทปอนใส่ปะใส่อะไรโรงรำคำครวญทำ
อ๋อ <laughs> โอ้แบบนั้นเลยเหรอ
ลักษณะคล้ายๆคล้ายๆที่ว่าแบบตัวจริงฮะ
โอ
ต้องจ้างเขาลุงช้ำโม่ไม่จำไม่ได้โอ้โหคนแรกก็เต็ม
้
ฉันจำไม่ได้ไม่แล้ว
นั่งรัด นั้นเป็นยมทูตคุมตาช้ำนั้นไอ้ทีนึกจูงมาไม่ได้พอมาถึงนี้ก็ปามสยามมดยามโลสยามขนมจีนกินเขาเลยละตั้งนี้ถึงปืนนู้ยังฉุบน้ำยาขนมจีนขนูเลยละด้วยมาเส้นนี้ก้าวนู้จะไปเอาขนูโต้
โอ้ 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 โอ้น่า นี่โบราณจริงๆนะ
นั่น อดีตพุทธกาลนั่นมาที่เคยทำมามันมีประวัติการแต่ปัจจุบันคนที่จะทำเป็นตัวละครตัวนั้นมันไม่มีแล้ว
ใช่
นั่นทีนี้มาทำยากต้องจ้างเขาเหมือนกันปัจจุบันถ้าทำได้ประมาณ50,000หายเลยเดี๋ยวนี้แหละได้แต่ทำได้แบบบทนั้น
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีไม่แล้ว
เราห้าคนที่จะทำบทนั้นบทละครตัวนั้นทำไม่ได้
น่าไม่ใครที่จะรู้ล่ะ ไม่ได้ไม่ได้
เต็มหน้าเต็มตาไม่น่าดูเลยเป็นเปรตจริงๆนั้นนะนู่นโรงรำคลำครวญออกมาจากนู่นน้ำตาไหลสึกๆก็มาอย่างแล้วอยากกินว่าวันนี้ถือว่าครบร้อยให้มา
ทำเปรเลย โอ้ต้องทำแบบนั้นเลย อ่า
นั่นทีนี้มาได้พบดูว่าล้านกี่พันปีเลยไม่รู้ที่ตกอยู่ในคุ้มนรกประมาณนั้นนะ
อืม
เรามีความเชื่อกันประมาณนั้นทีนี้เมื่อมาพบของกินอันนี้ทีนี้เขาก็จะกินทันทีเพราะของนี้เราได้ตั้งไว้ให้เขาเราก็ถือว่าทีเดียวว่ามันดูดีหน่อยกว่าปู่ย่าตายายไปเรียก
แล้ว
อ่า
ว่าเอาปู่ย่าตายายเราไปทำเปรตตรงนี้ก็มันไม่ดีเหมือนกันแต่มาตรงนี้เราก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ไม่ดีไม่ดี ระลึกถึง ระลึกถึง
เดี๋ยวว่าตั้งตาตั้งยายก็ว่าได้แต่ถ้าให้กลองจริงก็เขาเรียกว่าเปรตที่ไปตกอยู่ในนรกนกอีคุ้มกี่เฮ้ยละกี่ทาเลยก็คือว่าปู่ย่าตายายพวกเรากันนั่นแหละ
ใช่ ครับครับใช่ใช่ใช่
นั่นมันเป็นพนันทีนี้เรายึดถือกันมาประมาณ350 ปีนี้แต่ปัจจุบันก็ยังไม่ทราบทุนไปแต่มันไม่ส่วนน้อย
อืม
แต่บทละครตัวทีวานั้นนะมันได้ให้ไป
เดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆเลยนะ
เราต้องคอยคนห้า
เดี๋ยว อ่าใช่ใช่ใช่
ได้สัก 50,000ก็เอาไปจะจ้างให้ทำบทละครตัวนั้นมายืนรองใครยามลูกแค่ขาดหน้าใครยามลูกขาดตรงนู้นพาน้องก็ขาดทีนี้ลูกไข่ก็ทกจะโลมั้งอะไรมั้งทีนี้เลี้ยงไปก็จะโลงอยากกินเลยนี่ที่เขาเอามาให้เนี่ยลูกหลานเอามาให้แล้ว
แม่ให้มันไม่ต้า <laughs> อ๋อเออจริงๆ
หมอก็ชัดนึ่งเส้นได้กี่โลชัดไม่รู้เคยเป็นบุพผักอาเคยเป็นลูกเป็นล้านเป็นโผเป็นแม่กันมาแต่เราเวียนว่ายตายก็ไล่รอบพวกเราว่ามันมีเว้น
ใช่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  ใช่ครับ
นั่นทีนี้เราถือความเชื่อตรงนั้น
ใช่
นั่นที่นั้นแหละจะชิงเปรตก็ชิงกันตรงนั้นจะลักก็ลักกันตรงนั้นที่เขาว่านั่นตรงนั้นแต่ถ้าเราไม่มีบทละครตัวนั้นนี่เราก็แค่นามมีแค่ในนามแล้วแต่ต่อไปในอนาคตนั้นไม่แน่เราก็อาจจะทำได้ขึ้นมาแต่เราต้องเอาเงินไปจ้างเขาว่าทำเปรตทำให้แบบทรงโสโอลักษณะแล้วมันน่าหัวแล้วที่ไม่บทบัดมาหมดมาเล่มดทำมายืนรออยู่ข้างออพานน่ะ
ใช่ แนะนำใช่ใช่ เออทำได้ทำได้ใช่
พอคนมาเล่มดก็ค้ามาทันที
ใช่
ค้ามายิบอาหารนี่ทันทีเราว่าเขาไม่ได้เพราะเราหมดไม่ได้เขาวันนี้ได้เขาเพราะเขาติดอยู่ในคุ้มนู้ไม่รู้ว่ากี่วันแล้ว
ใช่
ทีนี้วันนี้ก็ปล่อยมาให้มายุ15 วันเนาะ
อืม
นะ
ซึ่งมีอาหารหวาน
อืม แล้วมีอะไรมั้งล่ะ
อย่างละเล็กอย่างละ
ฮะ
อันนี้ก็จะมีแบบของชอบอุจาตะทวดแล้วแต่
น้อย แต่ละห่อก็จะประกอบไปด้วยนะครับ
เออ
ประเพณีนะ
เออ
1. ข้าวเหนียว
นั่นแหละ
เนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อหมู และใส่ลงไปอย่างละเล็กอย่างละน้อย
อืม
ถือเป็นอาหารคาวนะครับ
ครับ
ส่วนอาหารหวานนะครับก็เป็นกล้วย
ก็จะมีแตงโม ส้มโอ
ครับ
น้อยหน่าฝรั่ง
ครับ
แตงโม
นี่ก็ยากกับตรงนี้ ให้กินยาใต้กินยาใต้ ถ้าไทยมียานะ ไม่ดุโต ทุกวันเลย ไม่เอาประเพณีบรรพบุรุษของเขาไทยก็ไว้นี่ก็ได้มีความภูมิใจแล้วก็ที่ลาดคนไทยกินโคตรไทยสัตว์ทิ้งเรานี้ที่ทำบัตรไม้มันเนี้ยมันจะรักษาประเพณีไทย เอาไว้ได้มันจะได้รักขึ้นนิดสักหน่อยที่ขึ้นลงทางนั้นนะถ้าไม่ทำอะไรพุทธก็ไม่รู้เรื่องพุทธอะไรก็ทำไม่เป็นมันจะไม่ให้ลงไปต้อง
มา เฮ้
ก็ประมาณนี้เราค่ายแค่โต๊ะมาหามันเห็นมาเราเป็นอะไร
เอะเรา
แต่ต่อไปก็ภายใน เราต้องการหลังคาแต่ตรงนี้ห้ามไม่ได้ ใส่บานได้ยังไงใส่บานได้ ใส่บานได้ลดให้หน่อยลดให้หน่อยกรุณาลดให้หน่อยครับ มันจักอ้ำไปนิดช่วยกรุณาลดให้นิด แต่ยับยับกันนั้นแหละ
ว่าไปช่วงวันไอ้ รถแดงไอ้รถแดงไม่ไปไม่
โอ้ย่างดีนั้นแล้วนะพอใกล้ชอบพื้นจะกำลัง
ยาแรก
เขาโลเบ็ดแล้วก็ได้หมดยานั้นน่ะอยู่ไปแล้วเพื่อจะ
ไม่ได้แล้ว ยิงยงยิง ไม่รู้ด้วยนะ
ไม่มีการลง
เดี๋ยวตามมันว่าไม่ตู้
นี่นางเอ๊ะไม่ได้ไม่ได้
เออมันนางเอ๊ะ
โอ้อย่างว่าต้องทำแล้ว
วันสำคัญที่เราจะ มีความกตัญญูกตเวที
ครับนี่ประเพณีตายายของหมู่บ้านสิงขร
บรรพบุรุษก็ตามโดยเฉพาะ ปู่ย่าตายายของเราเราก็มาระลึกนะกันนะ บางท่านก็เอาดอกไม้มาบางท่านก็เตรียม เอาน้ำมาเพื่อที่จะถวายพระนะ ถวายพระเป็นสังฆทานตรงนี้ก็ต้องบอกกับเราว่า เป็นอานิสงส์ใหญ่เป็นบุญใหญ่นะวันนี้อาตมาภาพก็แจ้ง ให้ญาติโยมได้รับรู้ นะหลวงพ่อเจ้าวาด หลวงพ่อท่านก็ได้
เราทราบว่าเขาจะมาทำบุญกันครับ
ไม่ต้องวิ่งนะ เนี่ยหนังต้องเต้นเหมือนในพวกมา
ครับนี่ก็ชาวบ้านก็ได้เข้ามาเรื่อยๆครับวันนี้ก็น่าจะเต็มนะ
มา
อืม ครับนี้ก็
ใส่หมดทุกอย่าง
เอาเอาให้แกก่อนเดี๋ยวเขามาเอาตอนหลัง
นมคอยกินทีหลังอ่ะคนแก่ๆก่อน
เออ
ใช่พริกว่าส่วน
ไปไปไปแล้วไปแล้ว
ลงไม่ได้
ก็แม่ลงก็แม่ลง ลงก็จะกายได้นะ เออลงยำได้
<laughs> แม่ขาสวยก็ต้องท้ายนะน้อง
อ๋อไอเนี่ยมึงไม่ช่วยอ๋อ <laughs> เขาว่าแม่เอาแต่แม่ขาก็ได้ ช่วยก็ไม่ช่วยแม่ไม่ป้านเที่ยวเที่ยวเที่ยวมันแหลวไม่ป้านนั่นละว่าเที่ยวแล้วไม่ป้านเรื่องก็ไม่ป้าน
นี่ของใครเนี่ย
ของบ้าจ้ะ
รู้ล้านไม่หลับนึกว่าเมื่อกับว่ากับ เมื่อกับว่ามาก็เสียใจอะ
ดังนั้นนะได้ไปแจงไปลูกเพื่อนเขาลูกล้านเพื่อนเขามาเห็นหน้าแต่ลูกล้านเราไม่มีอ่ะ เนี่ยมันข้อกินเขาไม่ได้เขาเองอ่ะ
อืม อ๋อก็เลยมีประเพณีตายายเกิดขึ้น
ทางนู้นโบราณ
ลามมาแบบนั้น
ถ้าว่าหันหน้าลูกล้านก็ ดีใจแล้วว่าลูกล้านกูมากจะได้กินนะ
เออ อืมครับ
ถ้าว่าเราก็ มาลงมาให้
ครับครับเอ้ยเป็นประเพณีนะประเพณีครับแล้วก็เดี๋ยวมีวันส่งไหมเนอะ
ประเพณีเขามาพนาม วันซ่องมาตัดมาลอยแพแล้วดับกระสุกกระซ่อนกับไปเคยเกลือหายซ่องแล้ว
นั่นคือเหมือนส่งเอาไปตุนไว้
แล้วแต่ใครจะไปเอาแล้วเราใส่แพลอยไปแล้วแล้วแต่ใครจะไปนี่ก็
ครับ
ใส่แพไปแล้วก็ตามใจนะแต่กระสุกกระซ่อนกับไปเคยเกลือผิดทิ้งก็เราก็ให้ไปโปร
อืม
เรียนนอน
อืม ครับครับ